ในการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เขาก็ถือเอาของทุกอย่างที่มีในโลกเป็นครูทั้งหมด เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ท่านบอกแล้วว่าธรรมะที่เรานำมาสอนนี่ไม่ได้นำมาจากไหน ธรรมะทุกอย่างมีอยู่ในโลกทั้งหมดแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนมาทุกมุมแต่เราอาจจะไม่เข้าใจ ไม่ได้มีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งเวลานี้ เสียงเพลงตามสถานีวิทยุต่างๆจากเครื่องขยายเสียงต่างๆดังลอดเข้ามาสู่โสตประสาทเป็นปกติ นี่ถ้าเราจะเป็นคนรำคาญในเสียงเพลงหรือว่าจะเป็นคนผิดปกติไป เพราะว่าปกติชาวโลกเขาชอบกันอย่างนั้น แล้วเราก็จะทำยังไง เราจะเอาเสียงเพลงมาให้เป็นประโยชน์ในการด้านในด้านการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่ความจริงเสียงเพลงก็ดี เสียงขับเรโคงก็ดีการดูมหรสพก็ดีย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงโมกขธรรมได้โดยง่าย ดูตัวอย่างท่านพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ก่อนที่จะออกบวช ท่านเองท่านก็ไปดูมหรสพตามปกติ ทุกคราวที่ดูมหรสพก็มีความรื่นเริงให้รางวัลตามสมควรถ้าชอบใจ เพราะในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี แต่มาในวันสุดท้ายปรากฏว่าท่านทั้งสองนี้นั่งหน้าสลดทั้งสองท่าน ขาดความรื่นเริงบันเทิงใจ พระโมคคัลลาจึงถามพระสารีบุตรว่าสหายวันนี้เพื่อนทำไมถึงไม่มีการรื่นเริง พระสารีบุตรก็ถามบ้างเหมือนกันว่าท่านล่ะเป็นยังไงถึงไม่มีความรื่นเริง ทั้งสองท่านมีความเห็นตรงกันบอกว่าเราก็ดีบุคคลผู้แสดงก็ดี และคนทั้งหลายที่มาดูมหรสพก็ดีทั้งหมดนี้ไม่ช้าต่างคนก็ต่างตาย ในเมื่อต่างคนต่างตายแล้วการดูมหรสพมันก็ไม่มีประโยชน์ ในการที่เราเกิดมานี่มันก็มีแต่โทษไม่มีคุณ เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดนี่มันจะมีประโยชน์อะไร นี่เพราะอาศัยปัจจัยที่ท่านดูมโหรสพ ทั้งสองท่านเป็นคนที่มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว เคยปรับอธิษฐานตัวเป็นสาวกขององค์เป็นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงคิดในใจว่าในโลกนี้มีของมันมีคู่กัน มันมีมืดแล้วก็มีสว่างมีเกิดแล้วก็มีตาย ไอ้ธรรมที่ให้เกิดและทำให้ตายมีอยู่ได้แต่ไอ้ธรรมที่ทำบุคคลไม่ให้ตายนี่มันต้องมี แต่สองคนในตัดสินใจแสวงหาธรรมที่ไม่ตายคือโมกขธรรมธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย จึงเข้าไปหาท่านสัญชัยปริพาชกและก็พบพระพุทธเจ้าในภายหลัง นี่เรามาคุยกันถึงว่าการดูมหรสพมันมีประโยชน์ ดูก็ดูอย่าดูเฉย ดูแล้วก็ต้องคิดไปดูว่ามหรสพคนแสดงก็ดีคนดูก็ดีมันตายด้วยกันหมด มหรสพที่เขาแสดงแล้วมันก็แล้วกันไป ตัวใหม่ออกมาตัวเก่าเข้าไปแสดงไปแสดงมาแสดงมาแสดงไปในที่สุดมหรสพก็เลิก มันก็เหมือนกับชีวิตของเราที่เกิดผุบผุบโผล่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 ผุบผุบ เกิดมาแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด ย่ำกันไปย่ำกันมาในทำนองนี้ ในที่สุดเราก็จะพบการอนัตตาคือการสลายตัว แต่เมื่อมัน แสดงเข้าแสดงออกแสดงออกแสดงเข้าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายมันก็เกิดมีแต่ความทุกข์มีแต่ความลำบากใจ ถ้าเราเกิดที่ไรมันไม่อยากตายสักทีแล้วมันก็ต้องตาย เกิดมาทุกครั้งเราไม่อยากแก่มันก็ต้องแก่ เกิดมาทุกครั้งมันไม่อยากป่วยมันก็ต้องป่วย เกิดมาทุกครั้งไม่ต้องการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันก็ต้องกระทบ นี่มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในดินแดนที่เราเกิด ถ้าเรายังมีความเกิดอยู่สมบัติทั้งหลายเหล่านี้มันประจำอยู่ที่นั่นแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนกับคนที่เดินออกไปกลางแจ้งแดดจัดเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการถูกแสงอาทิตย์มันก็เป็นไปไม่ได้ เราเดินลงไปในพระมหาสมุทรที่มีน้ำเต็มเปี่ยมเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการเปียกน้ำมันก็เป็นไปไม่ได้ ข้อนี้ฉันใดความเกิดขึ้นมาเราก็กระทบกับของที่ไม่จริงไม่จังที่เรียกว่าอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังมีสภาพเต็มไปด้วยความทุกข์อนัตตาเต็มไปด้วยการสลายตัว นี่ว่ากันถึงว่าเราดูมหรสพ <coughs> ตอนนี้เสียงดนตรี เมื่อเราจะคิดกันไปทีว่าเสียงดนตรีนี่มันน่ารำคาญเหลือเกิน มันสร้างแต่ความยุ่ง มันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมันยั่วยาวอยู่ตลอดเวลา เพลงบางเพลงก็ชวนให้เพลิดเพลิน เพลงบางเพลงก็ชวนให้เรารำคาญใจ แล้วในเมื่อเพลงมันเป็นอย่างนี้เราคิดอย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ ไหนๆเราเป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็ต้องเอาทุกอย่างในโลกที่มีอยู่มาเป็นธรรมะเครื่องปฏิบัติเอามาเป็นครูสอนเรา แล้วก็เพลงมันจะสอนคนได้ยังไง แต่ความจริงเพลงสอนคนไม่ได้คนต้องสอนตัวเอง เอาเพลงเข้ามาเป็นครู ถ้าหากว่าเราหวังจะเอาเพลงเข้ามาเป็นครูด้านสมถภาวนา แล้วก็ฟังกันอย่างนี้ ฟังเพลงที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามที ตั้งใจฟังมันจนจบ เอาจิตจับไปเสมอว่าเพลงนี้มีลีลาเป็นยังไง มีเสียงสูงมีเสียงต่ำมีเสียงเบสมีเสียงแหลม แล้วก็การดีดสีที่เป่าทุกจังหวะการตีทุกครั้ง เราจะไม่ยอมให้เสียงนี้ขาดไปจากหูเราจิตใจเราจะกำหนดไว้เสมอ และขณะที่เขาบรรเลงเพลงจะไม่ยอมให้เสียงเพลงขาดจากหู ใจจะตามรู้เสียงเพลงอยู่ตลอดเวลา และก็เวลานั้นเราจะไม่ยอมใช้อารมณ์อื่นเข้ามาคิด ไม่ยอมให้อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกจิต จิตจะจับอยู่เฉพาะเสียงเพลงอย่างเดียว พอจิตจับอยู่เฉพาะเสียงเพลงอย่างเดียว <coughs> อย่างนี้จะเป็นสติ <coughs> คือเป็นการรวบรวมกำลังใจให้จับอยู่กับกระแสกับกระแสของเพลงและเสียงของเพลง ตอนนี้เมื่อกำจับเสียงเพลงได้ตลอดจบไม่ขาดสาย ก็แสดงว่าจิตของเราเป็นสมาธิ ตัวสติใช้ได้ นี่มาถึงสัมปชัญญะ ต้องรู้ว่าเสียงเพลงที่ออกมาเป็นเสียงหนักหรือเสียงเบา เสียงทุ้มหรือเสียงแหลม ช่วงจังหวะสั้นหรือยาว อย่างนี้เป็นสัมปชัญญะ ตั้งอารมณ์จิตให้มันตรงอยู่โดยเฉพาะเสียงเพลงตามที่กล่าวมา อย่างนี้เป็นสมถภาวนา ตอนนี้สมถะภาวนามันก็มีต่อไปอีก เอาเสียงเพลงเป็นครูของเรา ต้องนึกว่าเสียงเพลงมันดังมาได้สามสถานด้วยกันคือหนึ่งเคาะ สองสีสามเป่า หรือว่ามันจะมาจากทางไหนได้อีกก็ตามใจ ส่วนใหญ่ๆเสียงเพลงจะมีขึ้นได้ก็จากเสียงเคาะ แล้วก็เสียดสีแล้วก็เป่าด้วยลม นี่เสียงเพลงที่ดังเจ้ยแจ้วมาไม่ขาดสาย แล้วก็ต้องคิดว่านี่เขาเคาะทีเดียว เขาสีครั้งเดียว